นกเพนกวิน เออ ตอนนี้เขากำลังให้อาหารนะครับ มาจังหวะมีคนให้อาหารพอดีเลย
รอมันเล่นน้ำลงนี่ก่อนละดีแล้วเดี๋ยวมันชอบปิดไว
นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เหรออันนี้ปิดไว้นะ
มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายตัวอีกแล้ว เขาเป็นดาราหน้ากล้อง
มันจะว่ายน้ำแล้วว่ายเร็ว
เขาเป็นดาราหน้ากล้อง
เอาหายไปไหนน่ะ
เอ๊ะ ขี้โชว์เลย
<laughs> แล้วพี่ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะนกเพนกวินเนี่ยมาทีไรปิดทุกทีเลย
ขี้โชว์ มันขี้โชว์ลูกครับ
ที่มันเป็นขุ่นๆเนี่ยเหรอ
มันกินปลาไง
เออ
นั่นไง
มันต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาเลยเนี่ยนก เนอะ เนอะ
นั่นไงพี่ มาทำอะไรเนี่ย
เนอะ
คันคัน
เออ
เยอะ
เนอะ
น่าไปต้มกินนะลูกครับ
ไม่
น่าไปต้มกินไหม เป็นเป็ดขันไหม
ตอนนี้กำลังว่ายน้ำนะครับนกเพนกวิน เนอะเดี๋ยว เนอะ
โชว์โชว์เขาโชว์เขาโชว์ตูดเขาโชว์ตูด
แล้วทำไมตูดมันแหลมขนาดนั้นอ่ะ
แหลมไหม
แหลม มันเอาไว้ว่ายน้ำเหรอ?